สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยก็พาเพื่อนๆมาดูบอนนะคะ บอนกระดาษเขียวนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นบอนที่ขึ้นเองนะคะ ในสวนทุเรียน เราก็เลยจะมาดูว่า อืม เราว่าจะเอาไปปลูกนะคะเพื่อนๆ แต่มันเยอะมากเลยนะคะทุกคน ก็ว่าจะขุดต้นใหญ่ไป นี่ใบใหญ่มากค่ะทุกคน ลายสวยด้วย นี่นะคะ <coughs> ลายสวยมาก ดูๆไปก็คล้ายบอนกระดาษขนนกนะ เพราะเขามีลาย คล้ายเฉยๆนะคะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าใช่ไหม เพราะว่าก็ไม่ค่อยรู้จักสายพันธุ์บอนอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่ต้องหาความรู้เพิ่มเติมอีกเยอะ เดี๋ยวเรามาดูข้างล่างเลยค่ะ เต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ลูกเล็กๆก็เยอะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะเตรียมดินเตรียมกระถางนะคะทุกคน เพราะว่าเราก็จะขุดไปปลูกนะ เอาต้นใหญ่ๆไปก็แล้วกัน เพราะมันเยอะจัด ถ้าเอาไปทั้งหมดเนี่ยคงไม่มีที่ปลูกอะค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไม่กลายพันธุ์เป็น อ่า มีสีด่างๆมาบ้างเนาะ เนี่ยค่ะทุกคน นี่กำลังแตกเลยอะถ้าไม่ขุดไปอะ เดี๋ยวจะมีคนอื่นมาขุดไปหมด เดี๋ยวปุ้ยก็ต้องเอาไปปลูกติดๆไปบ้าง เพราะอันนี้มันขึ้นเองนะคะทุกคน ไม่มีใครมาปลูกไว้นะ เนี่ย ลายใบสวยด้วย ไปปลูกไว้ดูเล่น เพราะว่าบางทีซื้อเขาอ่ะ มันก็ราคาสูงอยู่ เพราะตอนนี้มันจะด่างไม่ด่างมันก็ราคามันพุ่งไปหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ แค่นี้นะคะทุกคน